สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร โอ้วันนี้เพิ่งได้กินข้าวนะคะ เพิ่งได้กินข้าว ข้าวที่คุณแม่กินก็มีแจ่วบอง ไม่มีแจ่วทำแจ่วกินเองแจ่วบองนะแจ่วกับปลาแดก แล้วก็หน่อไม้ต้ม ต้มหน่อไม้ ก็ ผักส้ม ส้มผัก สวัสดีค่ะ
มีเสื้อผ้าคาม ไซส์ไซส์นี้ค่ะ
ไม่ค่อยมีนะลูกไซส์ใหญ่
ใหญ่ไม่มีใช่ไหม
ต้องตัดเอา ตัดก็เร็วอยู่นะ
จะจะใช้วันศุกร์นี้นะคะน่าจะ
เพิ่งได้กินข้าวเที่ยง ห้าโมงแล้ว คืนนี้มีไลฟ์สดนะคะ ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี หลายท่านที่ เอฟ เอฟ ผ้าซิ่นมาเนาะ ก็หมด หมด หมด คืนนี้คุณแม่จะยกไลฟ์สดนะ เจอกันสองทุ่มนะคะ สองทุ่มถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเลยคืนนี้นะคะ ผ้าซิ่นมาใหม่สองร้อยกว่าผืน แล้วมี ผ้าดักแด้ทอหมักไหมนะคะ สวยมาก สวยมากๆเลย รอ รอดู รอ เอฟ นะคะ ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านที่ สั่งเข้ามาแต่ของหมดนะคะ ก็มีหลายท่านสั่งมา ของหมด ต้องกราบขออภัยท่านด้วยนะ คืนนี้ คืนนี้คุณแม่จะยกไลฟ์สดผ้าซิ่นนะคะ สวยๆเลยนะมา เอฟ กันเนาะ ค่ะ รอ เอฟ ตอนไลฟ์สดดีกว่าเนาะ จะได้ จะได้เลย จะได้ จะได้เลยนะคะ พอยกคลิปเพื่อของมันน้อย มันก็ไม่ทันกันนะคะ คืนนี้พบกันสองทุ่มนะคะ ไลฟ์สดผ้าซิ่นดักแด้นะคะ มากินข้าวกับปลาแดกน้ำกันกับคุณแม่ ปลาแดกหน่อไม้ต้มส้มผักนะ ปลาแดกหน่อไม้ต้มส้มผักทานคุณแม่ ข้าวหมดสิบบาทเกลี้ยงแอดแลดเลยกินเยอะนะ ขอบขอบคุณนะคะ เจอกันสองทุ่มนะคะ ไลฟ์สดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ